Salmon Podcast มันสดอร่อย
ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาดฆาตกรรม
ความลี้ลับที่หาสาเหตุไม่ได้
เรื่องเล่าจากเคสจริงที่น่ากลัวกว่า fiction
สวัสดีครับผมยศมันประพงศ์
ผมธัญวัฒน์อิพภูดม
นี่คือรายการ Untitled Case
Untitled Case
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case Trace Talk ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าไม่สวัสดีจะพูดว่าอะไรได้บ้าง
วันนี้ สวัสดีไม่ดี
ครับ
โอเคครับขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันครับ
คุณพอใจยังครับ
ผมพอใจแล้ว ครับ
ครับเฮ้ยได้ข่าวว่าคุณกักตัวอยู่ใช่ป่ะคุณธัญวัฒน์
<laughs>
ครับก็ซีซั่นนี้ก็ยังมาอยู่เรื่อยๆครับ
ผมกำลังจะถามเรื่องนี้ ครับ
แล้วคุณว่าคุณจะรอดไหมซีซั่นนี้
คือ
เฮ้ยรอดรอดไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายกับติดเนี่ยมันไม่ใช่ คุณว่าคุณจะติดไหมผมอยากรู้แบบสภาพจิตใจอ่ะ
เรามีทฤษฎีอย่างนี้ไว้ว่าเราอะติดไปนานแล้วเว้ยแต่เราไม่รู้ตัวเว้ย
<laughs> ในช่วงที่แบบทำงานหนักๆใช้ชีวิตแบบ สุรุ่ยสุร่ายอย่างเงี้ยเหรออาจจะติดไปแล้วเงี้ยเหรอ
มันคือติดแบบไม่มีอาการไงแล้วแบบคือเราก็ผ่านมาได้ทุกซีซั่นแล้วว่ามันผ่านมาได้ไงวะจนแบบเอ๊ะกูติดไปแล้ววะ
เออ
มันมีความแบบไม่เข้าใจตัวเองอยู่อะ
เออ
ผมว่างี้นะ
เออ
ผมว่า ติดโควิดเนี่ยอาจจะไม่แน่แต่ว่าติดเกมเนี่ยแน่นอน
อันนี้แน่นอนอันนี้ก็แน่นอน ทุกคนคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าเขาเอาเงินทุกบาททุกสตางค์
ผมขอเริ่มเลย
เริ่มอะไรครับคุณเริ่มอะไรก่อน
ที่ได้จากที่เนี่ยครับ
มาครับ
ไปเติมเกมครับเขาแทนที่เขาจะไปซื้อไมค์ดีๆซื้อแบบหูฟังใหม่มาจัดรายการให้ทุกคนน่ะ เขาเอาไปลงเกมหมดเลย
ผมบอกเลยว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องแรกในเทสซอวันนี้ก็ได้ว่า
ผมพูดแค่นี้
ผมว่าวิธีแล้วสัญญาผมว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดกาชาเกมจุดๆนี้นะ นายกบอกว่าเนี่ยพี่เด๋ยวผมไปกดให้คือกดกาชาให้เนี่ยมันจะมีโชคลางหรือให้แล้วคุณกดให้
อ้าวผมเหรอี เออ
มันพูดได้ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่โจแล้วก็หายไปเลยเว้ย
เออ <laughs> กลับบ้านกูกลับบ้านแล้ว
เนี่ยกลับบ้านไปเลยเว้ย
กูลืม
แล้วผมต้องมานั่งกดเองแล้วผมก็ไม่ได้อะไรจากกาชาครั้งนี้ในเงินหลายพันกว่าบาท
ไม่
แล้วคุณมั่นใจ
พี่อย่าโทษผมดิ
ในมือเขาได้ยังไงว่าแบบมือเขาจะเป็นมือที่โชคดี
เออ พี่จะมาโทษผมได้ไงอ่ะ
มันก็ต้องดีกว่าเราบ้างแหละเอาจริงๆอ่ะ
<laughs> เนี่ยพี่อ่ะจะโทษผมอ่ะพี่แบบคิดเข้าข้างตัวเองว่าแบบเอ้ยเนี่ยถ้ายศเปิดให้แม่งคงดีว่ะ <laughs> เฮ้ยแต่คราวหน้าผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนเปิดให้ผมอยากลองสุ่มกาชาให้คนอื่นนานละแบบ
ไม่ทันละ ไม่ทันละไม่ทันละรอเดือนหน้าเลย
แม่งไม่ค่อยมีคนเชื่อมั่นในดวงผมเว้ย รอเดือนหน้าเลยฮะ
เรา <laughs> กูอยู่สุ่มกาชาเป็นรูทีน โอเคมางั้นเรามาอัปเดตข่าวสารวงการลึกลับรอบโลกกันอีกครั้งนะครับสัปดาห์นี้
เออ ได้
ครับผมมีเรื่องหนึ่งครับเนี่ย
มาครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยผมไป ได้มาจากสำนักข่าวหนึ่ง
คุณเนม อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่สำนักข่าวเนียมเหรอ
เนมเขายังอยู่หรือเปล่าไม่มีแล้วโอเค
เนมเขาไม่อยู่แล้วแต่ว่าเขายังส่งลิงก์มาให้ผมอยู่เรื่อยๆทางไลน์นะฮะก็ขอขอบคุณน้อง
ครับ
ฮะ
เนมไว้ณที่นี้ด้วย
ครับ
ครับ
อันนี้ครับผมไปได้มาจากสำนักข่าวชื่อว่า The Matter The Matter
ฮะ
เด็กธรรมศาสตร์
อ๋อ ผมนึกว่าเด็กธรรมศาสตร์
The Matter ไม่ใช่ The Matter คือว่าผมเคยเล่าใช่ป่ะว่าก่อนหน้านี้มันมีแบบชายชาวอินเดียคนหนึ่งที่แบบเขาเคลมว่าเขาฉีดวัคซีนไป10กว่าเข็ม
อืม
อ่าอ่าจำได้จำได้
คนเนี้ย คนใหม่ครับ เป็นคนเยอรมัน
อ้าว อ่าฮะ
60 ปีเป็นชายอายุ60 ปีคนนี้ครับข่าวบอกว่า
อ่า
เขาฉีดวัคซีนไปราวๆ90 เข็มครับ
โอ้โหเยอะ
<laughs> อ่า
จริงปะเนี่ย
อ่า
คือเข้าไปฉีดในศูนย์ฉีดวัคซีนของรัฐรัฐหนึ่งของที่เยอรมนีครับแล้ว
อืม
ครับ
วิธีการของเขาคือเขาจะเวียนไปที่ฉีดที่ศูนย์หลายๆแห่ง รวมๆแล้วเนี่ยเขาฉีดประมาณ3เข็มต่อวัน
ทำ เออ โอ้โห แสดงว่าเขาฉีดในช่วงแบบว่าเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมพี่โจ
แต่ว่า ใช่แล้วแบบคือมันฉีดเยอะมากๆอะแต่ว่าเขาฉีดอย่างมีเป้าหมายนะซึ่งเป้าหมายของเขา
อืม
อืม
อะคือเขาต้องการที่จะเอาใบรับรองการฉีดวัคซีนเนี่ยไปขายให้กับคนที่ไม่ต้องการฉีดแต่อยากได้ใบรับรอง
อืม อ๋อ
อ่า ก็เป็นธุรกิจอันนี้ไปถูกป่ะ
เชี่ย
ก็เป็นธุรกิจนี้ไปซึ่งแบบ
โอ้โห
มันแย่มากคือคนที่
อืม
ไม่ได้ฉีดก็แปลว่าสามารถที่จะมีใบรับรองได้จากการขายเอกสารเหล่านี้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการฉีดวัคซีนไปเกือบ90เข็มเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรต่อสุขภาพของเขาหรือเปล่า
อืม นั่นสิ
อืมมัน
เออ
นั่นเลย
เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในหลายประเทศอย่างในแคนาดาในอเมริกามันก็มีเคยมีอาชีพรับจ้าง ฉีดวัคซีนด้วยเหมือนกันนะ
อืม จริงเหรอคืออันนี้เป็นสิ่งที่มันมี
หรอ
ใช่
กันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่หรือแบบทำรับจ้างทำใบฉีดโควิด ปลอมขึ้นมา
อ่า
อืม
คือเมื่อก่อนเวลาเราไปเข้าสารน่ะเมื่อก่อนเลยเราจำได้บ้านเราอยู่
อืม
เออ
บรรคุณชอบเวลาไปเข้าสารจะเห็นแบบพวกคนที่มันรับจ้างทำพาสปอร์ตปลอมอ่ะ
อ่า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 
ทำวีซ่าปลอมอะไรเงี้ยตามข้าวสารแบบพวกตลาดมืดอ่ะ
เชี่ย
นานและนานแล้ว
อ่า
ตอนแรกพี่ทัน
ไม่
พูดว่าเข้าศาลผมก็นึกว่าแบบเข้าขึ้นลงขึ้นศาลผมก็ตกใจ
ไม่ใช่ถนนข้าวสาร
ถนนข้าวสารโอเค
เออ
นานมากแล้วตอนเด็กๆตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่านะแต่มันเคยมีคนขาย
อืม
เออ
พาสปอร์ตปลอมกันนะแต่เดี๋ยวนี้พอไม่ต้องฉีด
อ่าฮะ
อืม
โควิดแล้วบางประเทศอ่ะบางรัฐมันมีมาตรการว่าถ้าคุณไม่ฉีดโควิดคุณจะกินข้าวร้านเราไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
อ่า
หรือถ้าคุณไม่ฉีดโควิด
โหผมนึกถึงข่าวนึงเลยอ่ะ
คุณจะห้ามทำงานต่อในออฟฟิศนี้มันเป็น
อืม
vaccine mandate ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
vaccine mandate ก็ว่า
อืม
อืม
ออกมาตรการเลยบริษัทนี้ทุกคนต้อง ฉีดวัคซีนใครไม่ฉีดออกไป
อือฮึ
นึกถึงข่าวหนึ่งเลยอะที่มันแบบมีคนจำไม่ได้แล้วคนจีนหรือเปล่าจำไม่ได้ละแต่แบบเขาเหมือนเขาไม่ต้องการฉีดวัคซีนเว้ย
เออมันเลย
แต่ว่าเขาต้องไปฉีดเพื่อที่จะแบบเนี่ยแหละเอาใบรับรองเอา
อืม
certificate ว่าแบบได้รับการฉีดแล้วเขาก็เลย
อืม
เอาแขนปลอมมาใส่
ฮะ
เอาแบบเอาซิลิโคนมาพอกแขนอะเป็นแบบจุดที่
อ๋อ อืม
อ่า
จะโดนฉีดอะเอามาพอกแขนให้มันแบบเป็นเนื้อปลอมอะแล้วก็ให้พยาบาลฉีดแต่ปรากฏโดนจับได้พอพยาบาลรู้สึกว่าเอ๊ะเนื้อตรงนี้มันแปลกๆนะ
อืม เออ น่าก็น่าจะจับได้นะเขาฉีดมาเป็นแบบพันๆหมื่นๆค
เหี้ย
<laughs> ทำไมฉีดแล้วมันแปลกๆ
น
อืม
นะอะไรก็เลยโดนจับได้
อืม
อืม ครับ
มีข่าวอย่างนี้ขึ้นมาเยอะนะในช่วงโควิด
เออเออน่าสนใจ
เออมัน เราว่ามันก็พูดยากเนาะในแง่หนึ่งมาตรการที่มันกำหนดอย่างเนี้ยมันเข้มข้นไปหรือเปล่าวะ
อ่า
ก็เรื่องหนึ่งอะอะไรเงี้ย
แต่ผมว่าก็ไม่แปลกที่ มาตรการมันจะเข้มข้นนะเพราะว่าคือโรคมันก็ร้ายแรงจริงและในขณะเดียวกันมันก็อยากจะให้แบบ เราสามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของโรคภัยเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ครับโอเคนั่นข่าวของผมครับ
ของผมเป็นบทความหนึ่งที่เจอใน Vice อีกแล้วคือเวลาหาข่าวมา Trace Talk อะผมชอบเข้า Vice เพราะว่ามันมีข่าวแบบปั่นๆเยอะดีอันนี้มันเป็นการค้นพบอะไรบางอย่างบนโลกอินเทอร์เน็ตที่บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าส่วนตัวผมเองอะเพิ่งรู้เว้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองทำตามกัน คือเริ่มต้นงี้ก่อนให้ทุกคนที่สะดวกอะสมมุติว่าฟัง
อ่าฮะ
YouTube หรือว่าฟัง Untitled Case ผ่าน YouTube อะอาจจะกดออกจากคลิปเราเลยก็ได้นะคือลองไปดูตรง URL ข้างบนอ่ะมันจะเป็น youtube.com/watch แล้วก็เป็นตัวอักษรต่างๆนานาเนาะ ทีเนี้ยอยากให้ทุกคนลองเอา ตัวอักษร A อ่ะของคำว่า watch อ่ะตัดออกไปเลยคือกด backspace delete ไปเลยนะแล้วก็กด enter ดู คือจาก
อ่าฮะ
URL เนี้ยมันจะลิงก์ไปสู่หน้าเว็บบางอย่างซึ่งในหน้าเว็บเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละช่วงเวลาอย่างตอนนี้ถ้าทุกคนลองทำเนี่ยสมมุติว่าผมอัดวันที่5เมษายนปี 2022 เนาะผมกดไปตอนเนี้ยมันจะลิงก์ไปสู่หน้าเว็บไซต์เป็น Channel YouTube ที่ชื่อว่า Seedling
อ่าฮะ
แต่ว่าผู้เขียนบทความนี้ของ Vice อ่ะเขาก็ทำวิธีนี้เหมือนกันแล้วก็ลอง experiment นี้เหมือนกันปรากฏว่า มันลิงก์ไปสู่หน้าโปรไฟล์ที่เป็นหน้าเว็บไซต์ตัวละคร Minecraft สักตัวหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
เป็นตัวหนึ่งแบบยืนอยู่เฉยๆอ่ะแล้วก็แบบมีชื่อมีตัวละครมีแบบ attribute ต่างๆแนะนำมา
อืม
ซึ่งพอเขาลองทำดูอีกทีหนึ่งอ่ะปรากฏว่ามันจะลิงก์ไปสู่หน้า Channel YouTube อีกทีหนึ่งซึ่งทีนี้มันก็จะมี pop up ข้อความมาว่าจะต้องการที่จะ subscribe Channel นี้หรือเปล่า
อือฮึ
ซึ่งมันก็น่าสนใจมากว่าการเอาตัว A ออกจากคำว่า watch ให้เป็นคำว่า WTCH อ่ะมันทำให้ลิงก์ YouTube แม่งลิงก์ไปสู่อะไรได้บ้างวะแม่งแบบอยู่ดีมันก็เปิดมิติ
ไอ้เหี้ย
warp gate ไปสู่ที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ย
สนใจ
เชี่ย
ซึ่งลองทำกันได้นะลองทำกันได้ ซึ่ง
อืม
ผมเองเห็นสิ่งนี้ผมก็สงสัยเว้ยพอลองทำดูเสร็จปุ๊บว่าเอ้ยเชี่ยแล้วทำไมคนเราแม่งต้องแบบมีวิธีการทำสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยวะหรือว่ามี mechanic หรือว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังซึ่งในบทความที่ผมไปเจอมาเนี่ยมันก็มีเฉลยเอาไว้เหมือนกันจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่ทันพี่โจน่าจะคลุกคลีมากับการทำงานเอเจนซี่อยู่แล้วก็จะน่าจะแบบพอมารู้มาว่ามันมีการซื้อขายพวกชื่อ IG ชื่อ Facebook หรือว่าชื่อ domain name ของเว็บไซต์ต่างๆนานาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ซึ่ง มันก็แบบเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วตั้งแต่วงการเกมอะ Ragnarok สมมุติว่ามีการขาย ID อยากได้ชื่อนี้ว่ะก็มีคนมาขาย
อืม
ซึ่งมันจะมีคนคอยจัดการแล้วก็เอาเงินไปแลกแล้วก็ได้ชื่อ
อืม
ID นี้มา ตัว URL เองของเว็บไซต์อ่ะมันก็จะมีคนที่คอยที่จะจับจองเหมือนกันเว้ย
อืม
ตรงนี้มันก็เลยไปพ่วงกับฟีเจอร์หนึ่งของ YouTube ที่คนที่เปิด Channel ทั่วไปเนี่ยสามารถ request ไปทาง YouTube เพื่อขอทำสิ่งที่เรียกว่า custom URL ของตัวเองได้ก็คือ
อ่า
URL เฉพาะทางของ Channel เราได้
อืม
ทำให้หลายคนเนี่ยต้องการที่จะครอบครอง URL ที่ชื่อว่า youtube.com/wtch มาเป็นของตัวเอง
อ่าฮะ
อ่า
ซึ่งถ้าสมมติว่าเราพิมพ์สิ่งนี้ไปปุ๊บใน YouTube ในช่อง URL อ่ะมันจะลิงก์ไปสู่ Channel ของเขาบ้างลิงก์ไปสู่ที่นั่นที่นี่บ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไป ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีคนที่จะคอยจัดการลิงก์ตรงนี้ให้เขาก็จะคอยจัด
อืม
traffic คนนี้มาจ้างปุ๊บก็จะเอาไอเนี่ย URL เนี้ยเป็นของคุณชั่วคราวนะ
อืม
สมมุติหมดสัญญาเสร็จปุ๊บก็จะหมุนเวียนไปให้คนต่อไป ซึ่งไอคนที่คอยจัดการสิ่งเหล่านี้เขาตั้งชื่อตัวเองว่า
อ่าฮะ อืม
CTech
อ่าฮะ
คนเขียนบทความนี้เขาก็ได้ซึ่ง CTech เนี่ยก็ได้อธิบายกลไกคร่าวๆให้กับผู้เขียนบทความนี้นะครับซึ่งพอเขาลองอธิบายให้ฟังแล้วก็ลองอธิบายกลไกให้ดูเนี่ยบอกว่าเอ้ยคุณลองเข้า
อืม อืม
WTCH อีกรอบนึงสิลองดูว่ามันลิงก์ไปไหนปรากฏว่าไอ้ลิงก์เนี้ย
อ่า
youtube.com/wtch เนี่ยมันลิงก์ไปสู่ www.vice.com เว้ย
เอ้า <laughs>
อืม
<laughs> คือกลายเป็นว่าไอ้คุณ CTech อ่ะแม่งแบบลองทำให้ดูว่าเนี่ยกูสามารถควบคุมลิงก์นี้ได้จริงๆนะแล้วแบบมันกูสามารถบอกได้เลยว่าจะให้มันลิงก์ไปที่ไหนก็ได้
อืม
จริงๆมันก็ยังมีรายละเอียดอีกเยอะแหละลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าลองเล่นดูก็ได้เนาะซึ่งสาเหตุที่ต้องเป็น WTCH เนี่ยหลายๆคนอาจจะพอเดาถูกอะว่ามันคือเป็นคำที่คนพิมพ์ผิดบ่อยๆนั่นเองคือสมมติว่าคุณจะพิมพ์คำว่า youtube.com/watch แต่ว่าพิมพ์ตกตัว A ไปเนี่ยมันก็เป็นมีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ทำสิ่งนี้เขาก็มองเล็งเห็นว่ามันน่าจะมี traffic เกิดขึ้นพอสมควรในลิงก์นี้ก็เลยนำมาเป็นธุรกิจที่สามารถนำมาขายได้
อืม อืมอืม
นั่นแปลว่าอีกสิ่งหนึ่งอีกกิมมิคหนึ่งคือนอกจากคำว่า WTCH อ่ะไอ้คำว่า watch อ่ะ WATCH อ่ะมันสามารถพิมพ์ผิดเป็นอย่างอื่นได้อีกอย่างเช่น WATH หรือว่า WACH อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าผมมาไปลอง WATH มาแล้วก็คือ youtube.com/wath มันลิงก์ไปสู่ YouTube คลิปหนึ่งมันเป็นคลิปที่ชื่อว่ายบ YOP was here แล้วมันก็จะเป็นเพลงแบบ lo-fi หน่อยๆก็ลองไปตามกันได้ผมว่าเพลงมันก็แปลกๆดี
อืม อืมมันไม่หลอนใช่ป่ะ
เออประมาณนี้ประมาณนี้ไม่หลอนไม่หลอนไม่หลอนเออแต่ผมว่าสนุกดีมันมีความแบบบังเอิญค้นพบอะไรบางอย่างที่โคตรอินเทอร์เน็ตเลย
<chuckles> โอเคโอเค พิมพ์ผิดแล้วไปเจออะไรเงี้ยเนาะ
ใช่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 
อืมอืม
อืม
อืมโอเค มาผมมีข่าวหนึ่งครับ อันนี้ไปทางการแพทย์บ้างแต่ผมว่ามันดูไซไฟมากเลยอะคือ
อืม
มันมีข่าวว่านักวิจัยอะเขาสร้างสไลม์แม่เหล็กอะ ขึ้นมาได้อะ
อ่าฮะ
อืม
เพื่ออนาคตจะเอาไปใช้ทางการแพทย์ คือ
อืม
ไอตัวสไลม์เนี่ยคือพอพูดถึงสไลม์คนที่เล่นเกมมันก็จะนึกถึงตัวหยุ่นๆเหลวๆเนาะใช่ป่ะ
เออเออครับอือฮึ
อันเนี้ย มันสร้างมาจากสารกึ่งของเหลว คือสารกึ่งของเหลวมันคือถ้าใครเคยเห็นคลิปอะครับมันจะเป็นคลิปที่แบบ ถ้าเราตีอีน้ำอันเนี้ยแรงๆอะ มันจะกลายเป็นของแข็งมันจะตีไม่ลง
อืม อ่าเคยเห็นอยู่เออ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาค่อยๆเอามือจุ่มลงไปมันจะลงไปได้เหมือนน้ำอันนี้เขาเรียกว่าสารกึ่งของเหลวเขาก็เอาสิ่งเนี้ยมาทำเป็นสไลม์ตัวนี้ที่มีแรงนำของแม่เหล็กด้วยคือสามารถใช้แม่เหล็กในการบังคับให้มันไหลไปทางนั้นทางนี้ได้
อืมอืม อือฮึ
เขาก็เลยคิดว่าตอนนี้ยังเอามาใช้อะไรไม่ได้แต่ว่าพอวิจัยสิ่งนี้ขึ้นมาได้แล้วเขาก็คาดว่าอนาคตน่ะอยากจะเอาสไลม์แม่เหล็กเนี่ยมาใช้ให้เหมือนหุ่นยนต์เช่นแบบอาจจะสามารถเข้าไปในพื้นที่ที่เข้าไปได้ยากเพื่อที่จะไปเอาอะไรที่แปลกปลอมออกมาอะไรเงี้ย
อืม อ่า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 
ในร่างกายได้ไหมยังไม่แน่ใจถ้าในแบบ
เออ
สมมุติมีคนติดอยู่หรือมีอะไรอยู่อาจจะสามารถเข้าไปได้หรืออะไรเงี้ยใช้แม่เหล็กในการนำ
น่าสนใจ เออมันเหมือนว่าเป็นหลักการของการทำบอลลูนหลอดเลือดประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่แต่บอลลูนหลอดเลือดมันยัง
คือการ ให้มันสอดแทรกเข้าไป
บอลลูนหลอดเลือดมันยังแบบเข้าไปเล็กๆไปพองข้างในใช่ป่ะแต่อันนี้คือแบบมึงเป็นสไลม์เลยมึงเป็นไหลๆอยู่ในตัวได้
เออ
ถ้ามันเข้าไปแล้วมันหลงทางอ่ะ
<laughs> เรา
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็จะมีสไลม์ที่แบบทิ้งอยู่ใน
คงต้องมีวิจัยมาก่อนว่าแบบ
อ่า
เป็นสไลม์ทีมช่วยเหลือทีม
เออ
Rescue
แล้วก็แบบปล่อยออกจากมือได้
แล้วก็จะทำเป็นซีรีส์
ปล่อยสไลม์ออกจากมือได้
อะไร
Netflix ทำเป็นซีรีส์ Netflix เป็น Netflix ชื่อก็คือ
เออ สไลม์แมน
Slime Rescue
ครับครับ ครับโอเคนั่นเรื่องของผมครับคุณธัญวัฒน์มีสักเรื่องไหมครับวันนี้
ผมมีครับอันหนึ่งครับ คือเมื่อวันก่อนเนี่ยมันมีข่าวใหญ่ในวงการโซเชียลมีเดียว่าอีลอน มัสก์เนี่ยมันไปซื้อหุ้น Twitter มาใหม่อันก้อนใหญ่แล้วทำให้แบบว่าทำให้ตอนนี้อีลอน
อืม อืม
มัสก์กลายเป็นแบบผู้ถือหุ้น ที่เยอะที่สุดใน
คนหนึ่ง
Twitter ไปแล้วอ่ะ ไม่
อ่าอ่า
อ๋อเหรอ
คนหนึ่งหรอกพี่เยอะสุดแล้วเว้ยตอนเนี้ย
อ่า
อ๋อเหรอเหรอจีอ่ะ
คือถือหุ้น Twitter 9.2% ประมาณ 2.8 พันล้านสหรัฐอ่ะก็ประมาณ 90,000
เกือบแสนล้าน
96,000 9.6 หมื่นพันล้าน
อืม
โอ้โห
บาทนะ
อืม
อ่ะ
แล้ว สิ่งมาคือพอตัวเองเป็นผู้ถือหุ้นปุ๊บอะอีตาอีลอน มัสก์ก็เลยแบบไปทำโพลใน Twitter เว้ย ว่า
เออ
ได้ใน Twitter บ้าง
เออ
เริ่มจากข้อแรกคือตั้งโพลถามว่าอยากให้ Twitter เนี่ยมันเป็น Open Source หรือเปล่า แล้วก็ให้คนไปโหวต
อ่าฮะ
อ่า
กันเว้ย แต่เราว่าอันนึงที่เราชอบที่สุดคือว่ามันถามใน Twitter ว่าคุณอยากให้ Twitter เนี่ยมีปุ่ม edit ไหม
เออ
<laughs>
เราว่า เออเราก็ต้องการคนแบบนี้นะ ใน
เออ
แล้ว
การมาเปลี่ยนแปลงสังคมออนไลน์นะ
ผมเห็นทวิตนี้เหมือนกัน แล้วอีโพลที่บอกว่า คุณต้องการให้ Twitter มีปุ่ม edit ไหมอ่ะมันมีโพลขึ้นมาว่า yes กับ no ซึ่ง yes กับ no เขียนผิด
ใช่ เออไอ้เหี้ยกวนตีนชิบหาย
ใช่ yes เขียนผิด
<laughs> yes yes ก็เขียนเป็น YSE เว้ยแล้ว no ก็เขียนเป็น on อ่ะ on อ่ะแบบไอ้เหี้ยมันกวนตีนอ่ะแต่ว่า effective นะเออเนี่ยคือผมว่าเป็นการบิดเล็กน้อยที่ creative มากในเชิงแบบ creative thinking นะเออ
มันคือมาจากความกวนตีนนะเราว่า
โลกเราต้องการคนแบบนี้
ใช่
แล้วก็
อืม
ใช่ตลกดี
มันก็มีข้อจริงจังด้วยเหมือนกันนะคือข้อนึงถามว่า มันก็เลยประมาณว่าเนี่ย ไอสังคมประชาธิปไตยเนี่ยการมี free speech อ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะเว้ยแล้วก็ถามว่าแล้วคุณ
อ่า
อืม
คิดว่า Twitter เนี่ยมันส่งเสริมไอหลักการนี้อยู่หรือเปล่าวะ free speech เนี่ย แล้ว
อ่า
อ๋อ
คนตอบคือ no เยอะมากเลยคนตอบคือ no คือ 70% น่ะ
โอ้โห
เราว่าที่ผ่านมา
อืม
Twitter มันคงสะท้อนในหลายๆอย่างเรื่องแบบ free speech ว่าพูดอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างเยอะเราว่านะ
อืม
อืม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  ซึ่งตรงเนี้ยพี่ทันผมไม่แน่ใจข่าวเว้ยแต่ว่าเหมือนเห็นข่าวว่าพวกฝั่งโปรทรัมป์อ่ะเขาก็มาเรียกร้องเหมือนกันว่าให้ถ้าสมมติว่าอีลอนเขาขึ้นเป็นแบบว่าเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดอ่ะเอา Account ทรัมป์กลับมาได้ไหมเพราะว่าถ้าคุณแบบอยากให้มันเป็นแบบ decentralized จริงๆหรือว่ามันฟรีสำหรับทุกคนจริงๆอ่ะก็เอา
อืม
Account ทรัมป์กลับมาสิถ้าเชื่อใน free speech อะไรเงี้ยพี่ทันเห็นข่าวนี้ป่ะ
ยังไม่เห็นเลยแต่เราคิดว่า จะกล้าให้มาวะไม่รู้หรือทำดูเป็นแบบภัยคุกคามประมาณนึงอ่ะ
เออเออ นั่นสิผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรทำไงเหมือนกัน
อืม
ครับ
ครับผม โอเคมาผมมีข่าวสองข่าวครับอันแรกคือ คุณเคยเห็น สินค้าของนิชชินป่ะที่มันมีแบบ อะไรวะ ตัวเหมือนตัวเล่นในห้องน้ำอ่ะใน bathtub อ่ะในอ่างอาบน้ำอ่ะที่มันจะเป็นแบบเหมือนท็อปปิ้งที่อยู่ใน cup noodle อ่ะ ที่เป็นแบบ
ไม่เคยเห็นอ่ะ
เป็นรูปก้อนหมูบ้างเป็นรูปกุ้งบ้างเป็นรูปไข่ตุ๋นลอยๆ
ไม่เคย
อ้าวเหรอเฮ้ยแต่ดูน่ารักดีนะ
คือเขาเอามาขายกันเพื่อที่จะแบบสมมุติเราแช่น้ำในอ่างอาบน้ำแล้วก็เอาไอ้พวกนี้มาวางๆให้มันเหมือนแบบเราอยู่ในมาม่า
อ่า อยู่ในหม้อเป็นชิ้น
<laughs> ทีเนี้ยมันมีเปิดตัวสินค้าใหม่ของนิชชินนะครับ
อ่า
มันเขาไป collab กับ Coco Floss Coco Floss เป็นไหมขัดฟัน
อือหือ
ก็ออกมาเป็นไหมขัดฟันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ๋อเอออันนี้เห็นอยู่อันนี้เห็นอยู่น่ารักอ่ะ
ซึ่ ง ผมชอบตรงที่อีไหมขัดฟันเนี่ยปกติไหมขัดฟันมันก็เป็นไหมขัดฟันเนาะทุกคนน่าจะคุ้นกันเป็น
อืม
อืม
แบบสีขาวเส้นสีขาวๆแต่อันเนี้ยมันเป็นเส้นสีเหลืองๆแล้วก็หยิกๆๆๆเหมือนกับมาม่าเป๊ะเลยเว้ย
เออเออแล้วมันจะใช้ได้ work ไปวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ก็น่าจะได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันมาพร้อมกับ4รสชาติครับ นั่นก็คือรสเนื้อรสไก่รสแกงกะหรี่แล้วก็รสซีฟู้ด
อ๋อ เออก็คือตามรสชาติของนิชชินเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมควรจะเลือกจากรสที่ชอบกินหรือว่าควรจะเลือกจากรสที่น่าจะสบายสบายลิ้นกว่ากัน
แต่ปกติอ่ะใช้ไหมขัดฟันก่อนหรือหลังแปรงฟันกันอ่ะผมว่าใช้หลังเว้ย
เนี่ย
พี่ใช้หลังแปรงฟัน
ซึ่งถ้าเราใช้รสพวกเนี้ยเราแปรงฟันไปแล้วเรามาใช้ไหมขัดฟันอ่ะแม่งก็ยังมีกลิ่นอาหารติดอบอวนอยู่ปะวะแล้วเราก็จะแบบเฮียกูต้องแปรงฟันใหม่ปะวะ
อ่ะ เออว่ะ เออว่ะหรือมันสุดท้ายมันก็แบบเป็นกลิ่นแบบกิมมิกวะมันก็จะมีเมนทอลอยู่ดีอะไรป่ะ
ก็เออไม่แน่ใจว่าต้องลองต้องลอง
ไม่รู้ ต้องไปลองใคร
ถ้า
เออ
ไปลองใครจะลองดูก็ได้นะ
ถ้า ถ้าขัดก่อนเนี่ยมันจะให้ความรู้สึก
อืม อืม
ว่าต้องขัดอีกทีตอนหลังไหม
หืม
นั่นสิคือเราจะรู้สึกว่า
รู้สึกค้างคาไหมรู้สึกค้างคาไหม
อืม
เวลาเรา floss ฟันน่ะ เรา floss เพื่อเก็บตกสิ่งที่แปรงสีฟันจัดการให้เราไม่ได้
ใช่ใช่เออ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรา floss ก่อนแปลว่าแปรงสีฟันจะทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่แบบจะทำความสะอาดหน้าฟันเฉยๆจบ
อืม
แต่ก็
เออ
เออว่าอยู่ที่ว่าฟังก์ชันของมันเราใช้ฟังก์ชันของมันว่าอะไรมากกว่าวะ
ฟังดูเป็นไปได้นะ ก็ฟังดู ใช่ๆก็ฟังดูเป็นไปได้
เออเออเอองั้นผมว่าใครมีความรู้ก็คือมาแนะนำได้นะว่าฟลอสก่อนหรือหลังดีกว่า
maybe ใช่ใคร มีข้อแนะนำแบบไหนเอ้ยแบบไหนถูกแบบไหนผิดอะไรเงี้ยก็ไปคุยกันในกลุ่มเราก็ได้นะครับ Untitled Club
อืม
ครับ
by Untitled Case
เอ้ย แต่ว่าพอพี่โจพูดเรื่องรสชาติต่างๆของนิชชินอ่ะ
อืม
ผมอ่ะเคยกิน ไอ้ รสแกงกะหรี่เว้ยแล้วผมมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยแบบ
เออ
มันไม่ค่อยถูกปากอ่ะพี่โจพี่ทันเคยกินป่ะรสแกงกะหรี่
อืม
ที่มันเป็นกระป๋องขาวๆแล้วก็แถบเหลืองๆป่ะ
เออใช่ไปกินที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่เคยกินว่ะเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะเราอยากซดน้ำเว้ยแล้วพอเป็นแกงกะหรี่เรารู้สึกว่าเราจะซดน้ำลำบากคิดเอง
อืม อ๋อ เออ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 
ก็เลยไม่ค่อยกิน
พี่ทันนะ
ไม่กล้ากินว่ะ
อ้าว
คุณยึดติดกับรสชาติเดิมๆที่คุณแบบ
เออ
ใช่ผมเป็นคนที่แบบ
ชอบใช่ไหม
มันไม่มีผักชีนะ
ดั้งเดิม
มันไม่มีผักชีนะ
<laughs>
<laughs>
กินได้นะจริงๆแล้วน้องน้องธัญวัฒน์น้องกินได้นะ
ไม่มั่นใจว่ะ
คุณจะโดนแกงสิ่งนี้ไปตลอด
เออแต่ผมอยากให้ลองว่ะเพราะว่ามัน
กาล
คืออย่างแรกที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เพราะว่าน้ำแม่งร้อนมากเว้ย <laughs> คือผมกินของร้อนไม่เป็นแล้วคือปกติถ้าเป็นน้ำใสอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะเย็นลงเร็วกว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นน้ำข้นๆอย่างน้ำแกงกะหรี่อ่ะ
อ่า อ่า
แม่งคือจะทำให้แบบในถ้วยแม่งร้อนตลอดไปอ่ะแล้วผมจะไม่มีวันกินมันได้เลยแบบต้องเอาลิ้นแตะๆเบา
แปลว่าแกงกะหรี่มันข้นจริงๆด้วยเหรอมันข้นเท่าแกงกะหรี่
อืม
ๆข้น
จริงป่ะ
ไม่เท่าแต่ว่ามันจะข้นกว่าน้ำปกติของมาม่า
อ่า
อืม
เออ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแค่สงสัยเฉย
พูดแล้วก็อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ
ๆนั่นดีครับ
ครับ
โอเคครับผมมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมติดค้างไว้จากคราวที่แล้วก็คือ
ครับผม
เรื่องการรีวิว 20th Century Boy
เออคุณอ่านจบแล้วเหรอ
เออ เชี่ยคือต้องเล่างี้เว้ยคือผมอะไปงานหนังสือกับพี่โจเว้ย
ไวจัด เออ อ่า
แล้วผมก็ ไปขึ้นเวทีเสร็จใช่ไหมผมก็ลงมาอวดเลยว่าเนี่ยพี่โจผมไปซื้อ box set 20th Century Boy มา
เออ
แล้วขากลับก็คือเดินเดินกลับด้วยกันคือแม่งหนักมากเว้ยแล้วผมก็คิดว่าเฮียแม่งจำนวนนี้แหละแม่งคือถูกต้องแล้วแล้วก็น่าจะจบเรื่องละ
ปรากฏว่า
ผมก็ไล่อ่านไปเว้ยไล่อ่านไปตั้งแต่ตอนเล่ม1 2 3 4เมื่อวานก็เคลียร์งานเสร็จปุ๊บก็นั่งไล่อ่านไป3เล่มจนถึงเล่มสุดท้ายแล้ว แบบใกล้จะจบแล้วประมาณเหลือประมาณปึกนิดๆอ่ะ คือผมก็เริ่มตะหงิดตะหงิดแล้วว่าไอ้เหี้ยเรื่องราวแม่งยังไม่จบอ่ะคือเรื่องแม่งยังไม่ดูแบบจะจบอ่ะ
อืม
แล้วผมก็เห็นว่าหน้ากระดาษแม่งเหลือน้อยแล้วกูก็คิดว่าเหี้ยอาจารย์เขาจะจบยังไงวะเรื่องแบบเหลือตั้งเยอะอะกระดาษเหลือนิดเดียวจะจบยังไงให้เทพขนาดนี้วะ
อ่า อ่า
ผมก็พลิกไปเรื่อยๆพลิกไปเรื่อยๆจนแบบอ่านจบเล่มอ่ะไอสัตว์แม่งยังไม่จบนี่หว่า
<laughs>
<laughs> อ่า
แล้วผมก็ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
แล้วกูทำไงวะแล้วคือ แบบผมก็ไม่
box set ของคุณ
ใช่คำว่า box set อ่ะมันควรจะนิยามว่า จบเรื่องไม่ใช่เหรอวะแล้วผมก็เครียดเว้ยผมก็ไม่รู้จะหาอ่านจากไหนต่อแล้ว ต้องไปหาซื้อเพิ่มอ่ะ แต่ว่าสนุกมากเลยสนุกมากแบบสนุกจริงๆอ่ะ คือผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่วิชัยแล้วก็ทุกคนบอกว่าต้องอ่านมันเป็นแบบการ์ตูนขึ้นหิ้งมาก
มันต้องอ่านจริงๆครับคุณ
ๆ
รอจบก่อนรอจบ
แล้วแม่งก็มีความ UC สูงมากเลยเนาะคือมีทั้งแบบทฤษฎีสมคบคิด การละเล่นเด็กๆหรือว่าแบบโรคระบาดหรือว่ามนุษย์ต่างดาวที่อะไรพวกเนี้ยแม่งแปลกดี
มีลัทธิด้วยนะ
ใช่ใช่มีลัทธิด้วยแกนหลักคือลัทธิเลยเนาะ สนุกดี
ใช่
เดี๋ยวเราอ่านจบค่อยมาพูดจริงๆจังๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
ครับ
ครับ
โอเคผมมีเรื่องลึกลับมากๆลึกลับมากๆจริงๆเรื่องหนึ่งมาพูดคุยกับทุกคนครับ
อืม
คือ Attack on Titan Final Season เนี่ยมันจะ Final เมื่อไหร่
อืม
เหี้ย
<laughs>
มันคือ Final not Final นะ
ผมยังไม่ได้ดูเลยอะ
Final 2ขีด Final 3 Final Revise 2
Final Revise 2
มีคนบอกว่ามันจะเป็นไฟล์งานที่กูส่งลูกค้าแล้วโว้ย
<laughs>
ผมว่านะเดี๋ยวมันฉาย part 3จบนะมันก็ไม่จบเว้ยมันจะไป movie ต่อเว้ย
โอ้โหโหดใจร้ายอ่ะโหดร้ายผมรู้สึกว่า
อ้าวเหรอ
แต่ผมไม่เห็นความเห็นหลายๆอันในโซเชียลมานะอันนึงก็บอกว่าเอ้ยก็เข้าใจสตูดิโอนะรู้สึกว่าแบบ
งานมันยักษ์งานมันใหญ่
งานมันยากอ่ะมันก็ต้องแบ่ง part ในการทำเนี่ยแหละแต่ว่าผมอ่ะ ในฐานะคนที่ตามมาแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
คือมึงก็บอกหน่อยเหอะว่าสุดท้ายแล้วมึงจะมีกี่ part <laughs> กูจะได้ทำใจได้
<laughs> นั่นดิ สุดท้ายแม่งคือการแบบการสื่อสารเนาะ
ใช่ผมอ่ะเพิ่งไปเมาส์กับ คุณเอมคุณจัสจาก Sneaker On Site มาเขาติดตาม
อืม อืม
Final Season อย่างดุเดือดก็ยังคุยกันอยู่เลยตอนที่มันฉายตัว Final Season Part 2 ใหม่ๆว่าแบบ
อืม
เอ้ยมันเดินเรื่องช้าเหมือน ผ่านมาครึ่งนึงแล้วมันแบบมันไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
อืม
มันจะจบจริงๆหรออะไรเงี้ยก็ยังคุยกันอยู่ว่าแบบตอนท้ายเฮ้ยมันอาจจะเร่งๆก็ได้นะเพราะตอนท้ายจริงๆมันแบบมันสู้ๆกันเยอะอะไรก็ว่าไป
อืม
ตัดภาพ
อืม
อืม
มาจบ <laughs> โอเคอ่ะ
เฮ้ยพี่โจเราโปรโมทกันอีกทีหนึ่งไหมแฟนต้าไลฟ์วันที่17ป่ะ
ได้ก็ เดี๋ยววันที่17คือวัน อาทิตย์หลังสงกรานต์เนาะ
อืม
เราจะมีการไลฟ์ อีกครั้งหนึ่งเอ๊ะจริงๆเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเราเลยด้วยแหละ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยของ
อืม
Trace Talk นะครับ
ครับ
Sponsor by Fanta
yes sir
Mystery Fanta รอติดตามฟังชมกันได้
ครับผม
ผมมีสุดท้ายอันหนึ่งผมเพิ่งไปดูอันนี้มา Moon Knight
คืออะไรอ่ะ
อ่ามาเวลใช่ไหม
ใช่ซีรีส์ Marvel Moon Knight มันคือมันเรื่อง
อ๋อเหรอ
ต้องเกริ่นยศก่อนเลยถ้างั้นคือมันเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งเว้ยที่
อืม
มีอาการหลายบุคลิก
อ่าฮะเป็น DID อะไรเงี้ย
หลายบุคลิกแบบจริงๆเลยอ่ะ DID จริงๆเลยแล้วก็ ไอตัวตอนนี้มันเพิ่งปล่อยมา1 EP แต่ว่าตอนที่ Trace Talk อันนี้ฉายน่าจะปล่อย EP 2มาแล้วแต่ว่า EP แรกที่ไปดูมาครับ
อืม
มันเปิดมาเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าสตีเฟนแกรนต์สตีเฟนแกรนต์เนี่ย
อืม
อืม
เป็นคนขายของ gift shop ใน museum
อือหือ
แต่เขามีแบบเหมือนในเรื่องมันจะไม่ได้เล่าอะไรมากในช่วงแรกมันจะเล่าแค่ว่าเหมือนสตีเฟนอ่ะมีปัญหาในการนอนคือนอนแล้วชอบเดินละเมออะไรเงี้ยมั้งก็เลยต้องแบบ
อืม อืม
ต้องสร้าง routine ก่อนนอนให้ตัวเองต้องแบบล่ามตัวเองไว้กับเตียงอะไรเงี้ยจะได้ไม่เดินไปไหนมาไหนื
อ ม อืม
แล้วมันก็ไปเผยๆในเวลาต่อมาว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เดินละเมอเว้ยแต่ว่าสตีเฟนอ่ะมันมี
อ่า
อืม
อีกหนึ่งบุคลิก
อ่าฮะ
ที่ออกไปทำอะไรต่อมีอะไรในตอนช่วงที่มันหลับ
เชี่ยน่าสนใจ
อ่า
แล้วบุคลิกนั้นอ่ะ แม่งคือเป็นทหารรับจ้าง
เชี่ยเป็นแบบนักฆ่ารับจ้างเงี้ยเหรอ
อ่า
เป็น mercenary เป็นนักฆ่ารับจ้าง
อ๋อ
สนุกมากเลยดูแบบดู EP แรกแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ยเขาทำทรงมาดีมากเลยมันแบบมันทำให้เราค้นหาความเป็นตัวของ Moon Knight ไปกับสตีเวนด้วยคือสตีเวนก็ไม่รู้ว่าแบบกูมีฮีโร่อยู่ใน
อืม มึง
อ่า
ตัวเว้ยอะไรเงี้ย
ดูเป็นหนัง suspense เนอะแบบว่า คือผมไม่แน่ใจเรื่องพลังพิเศษอ่ะเขามีป่าวะเขามีพลังพิเศษป่ะนอกจากโรคอาการแบบ จิตเวชแบบ
มันออกแนวว่ามันแข็งแกร่งคือแบบเก่งมากๆแต่ว่า
อ๋อเป็น superhuman ประมาณหนึ่งงั้น
superhuman ประมาณนึงออกแนวแบบเป็นแบทแมนที่มีพละกำลังมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืมเดี๋ยวผมไปลองดูบ้างเดี๋ยว
ดูใน Disney Plus นะครับสนุกครับ
ครับ
ครับผมประมาณนี้เนาะ
ครับ
ประมาณนี้ฮะ เฮ้ย
โอเคครับ
งั้นอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งคือ
ได้
วันศุกร์เนี้ย
ครับ
เทป137ใช่ป่ะพี่โจ
ครับ
เราจะอัดกันแบบออนไลน์เพราะว่าพี่ทันต้องกักตัว
ใช่ใช่
<laughs> ก็ อาจจะต้องดูแบบผ่านซูมกันไปก่อนนะครับ
ใช่ครับก็ขอให้ทันไม่เป็นไรมากนะครับสู้ๆครับธัญวัฒน์
ใช่ครับอวยพรพี่ทันด้วยครับทุกคน
ครับผม
ได้ครับถ้าอยากอวยพรทันให้ พิมพ์สาธุ99แล้วก็พิมพ์มาในกลุ่มเรานะครับ
สาธุ 99ฮะ
<laughs> โอเค พี่เชื่อไหมเดี๋ยวก็มีคนทำ
<laughs> ผมชอบผมรักคนฟังของพวกเรามาก <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับติดตามรายการ UntitledCase Trace Talk ได้ทุกวันศุกร์นะครับทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ